ชุดใหญ่วันนี้ครับเดี๋ยวเราคัดพระเครื่องกันมูลค่าร่วม40 ล้านฮะ
ครับผม
กับงานประกวดพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับประเทศเดี๋ยววันนี้มีรายการจี๊ดจี๊ดเจ๋งๆอะไรที่เราจะนำไปประกวดกันกับงานสัมภาษณ์งานนี้เดี๋ยวไปรอดูกันครับ ส่งเลยดีวะพี่ ชุดนี้
ส่งหมดหน้าเนี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันนึงดูแล้วค่าใบสมัครเนี่ย
พี่ส่งอะไรก่อนดีกว่าเอาพี่ก่อนพี่ส่งอะไรบ้าง
ผมส่วนใหญ่รอบนี้น่ามีแต่คุณแม่แหละ
พี่ส่งคุณแม่เหรอ พี่ดูผมนี่ก่อน
โอ้หน้าทำเสือสวยว่ะ
เหรอ อันนี้พี่มีไหม
ไม่มี
อ๋อถ้าไม่มีผมจะได้ส่ง แล้วอันนี้พี่มีไหม
อันนี้หน้าตุ๊กตาอันนี้ผมมี
อันนี้มีเหรอ ไม่ถ้ามีผมจะได้ไม่ส่งเพราะเดี๋ยวผมส่งไปแล้วผมได้ที่หนึ่งไง
โอ้สู้ผมไม่ได้หรอกเชื่อมเถอะ พาผมติดรางวัลมากี่งานแล้ว
โอ้โหคุยด้วยจริงเหรอ
ส่งไปเถอะจะได้วัดกันไปเลย
เอาวัดกันเลยเหรอ
แข่งกันเองเลย
ไม่เดี๋ยวส่งแล้วพี่ไม่ได้ทำไงอ่ะเอามีไหมปูนเสกมีไหมปูนเสก
นะ โอ้มันสวยว่ะ แต่นี้แม่งสู้ผมไม่ได้ต้องยอมรับ
ของเรามีไหม เหรอ จริงเหรอ
จริงจริงผมแม่ง
สู้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
แต่นี้มันสวยนะแต่ว่าแพ้ผมช่วงจมูกนิดหน่อยเอง
พ่อกัน นี่พ่อกันขอเบ็ดองค์นี้ขอเบ็ดองค์สวยอยู่นี่
ก็ต้ององค์นู้นนี่
ฮะ
ส่งองค์นู้นส่ง
เอางี้เหรอผมอาจจะส่งแล้วติด3 เหรียญเลยนะ
เอาลองดู
โอ้โหนี่พ่อแดงแม่ทัพเนื้อทองคำ
ทองคำ
2 เหรียญ อ่ะใส่ไปส่งเนาะมีพระไหนที่พี่มีมั่งผมจะได้ไม่ส่ง
ผมส่วนใหญ่น่าจะเป็นคุณแม่แหละแต่ถ้าอย่างเงี้ย ตรงๆเลยถ้าผมงัดเซฟมา เสร็จหมดผมหมดอ่ะ
ขิงกูด้วย
คุยหมดอ่ะ
เอางี้ดีกว่าพระบนคอพี่มีอะไรดีกว่า เอาพระบนคอพี่ดีกว่า
ส่งนี้ได้แชมป์แน่นอนนี่แชมป์เก่านะอันนี้ก็ได้นะแต่ก็ไม่สุด
โอ้โหไอ้ที่ผมเพิ่งขายไปเดนนะโคตรสวยเลยอ่ะ
วันนี้สวยกว่า โอ้โห
ขิงกูด้วย
นี่ยังไม่เคยเห็นเลย
ของผมก็เข้มปัดเลยนะ
โอ้โหอันนี้คมยิ่งกว่าอะไรเคยเห็นเซเว่นป่ะเซเว่นนะ เซเว่นนะ
ของผมเนี่ยเซเว่นและอีเลฟเว่นด้วย
นี่เซเว่นเลยนะส่งอะไรหมดวะเนี่ยเขียนนะ
เนี่ยเหรียญเนี่ยเนี่ยปูโต๊ะนะครับพัดยศเนื้อนาคนะฮะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แล้วก็อันนี้นี่ชุดนี้ได้มาใหม่ถูกใจมากนะอันนี้ก็คือพระผงของขวัญ
รุ่นสายไหม
โอ้โหเนี่ยสายโทรมาแม่ง ลงรูปเมื่อกี้นี่สายแม่งไม่หยุดเลยตอนนี้นะ
สายไหมรุ่นสายไหมรุ่นสายไหมสายไหม
นี่ 30 องค์ รุ่นสายไหมแล้วก็นี่โอ้โหนี่แม่ง
กระไหลทอง
เฮ้ย ฮัลโหล
limited อ่ะ
กระไรทองโอ้โหพากูเลี้ยวเลยนี่นะอันนี้ก็
โอ้โหนี่ทีเด็ดอันนี้ผมชมเลยนะผมดูมาเนี่ยก็เห็นจากรูปแล้วก็ที่เคยผ่านมือจากของต้นเนี่ยมาหนึ่งเหรียญเนี่ยผมว่าอันนี้แม่ง
สวยจริง ปีที่แล้วขายเบอร์22ไป
ครับผม
นี่ ปีนี้มีโอกาสนะต้นปีได้ซื้อเป็นองค์ดาราด้วย
ครับครับครับ ครับผม
มูลค่าหลายๆล้านนะครับ องค์นี้นี่มูลค่าหลายๆล้านนะฮะคุณขับเบนซ์มาแลกผมได้คันหนึ่งนะถ้าคุณมีแบบนี้ที่บ้านนะฮะ
เจอเอแรกแล้วปะ
โห GLA ไม่พอเลย
เอาแล้วบอกเบนซ์มาแรกผมต้องเอา GLA มาแลกคัน
ไม่ได้เลยชิบหายก็เบนซ์อาจจะต้อง 2 คันไง
อ๋อโอเคโอเคบอกด้วยสิว่าเบนซ์อะไร
มันก็โอเคโอเคโหนี่ก็จะแดกผมอย่างเดียวเลย
โอ้โห โอ้โหเบนซ์
7 ล้านโอ้โหนี่วางตรงนี้ก็ต้องมีเกือบ10
ครับ
ล้านแล้วนะ
ครับผม
นี่ 3-4 องค์ผมหยิบมาตะกี้นี่เกือบ10 ล้านแล้วนะกะลาพอน้อยวัดศรีสะทอง นี่ก็มูลค่าหลายล้านอย่างนี้
พิมพ์เสียนครู วัดเกต
แหมแดกกูอีกแล้ว
วัดเกต วัดเกต
ตะกี้แดกราคาไม่พอตอนนี้แดกพิมพ์ด้วยโอ้โหขนลุกเลยเอาไม่เป็นไร
วัดเกต5 ชั้น
ฮะ
รุ่นประวัติศาสตร์
นอกพิมพ์ด้วย
รุ่นประวัติศาสตร์
โอ้โหจากผมเป็นพิมพ์เบญจะเล่นผมนอกพิมพ์ไปซะแล้วแล้วก็เอานี่โอ้โหพี่ออสข้ามองค์นี้ไปได้ไงวะเนี่ย1 ใน 3 เหรียญบนโลกใบนี้มีแค่3 เหรียญเนี่ยนี้
ใช่ เอาเป็นว่า หาไม่เจอแล้วกัน
เอาว่าผมเคยคุยกับแม้กระทั่งสายตรงนะ
ครับ
สายตรงยังบอกเล่นพระมาตลอดชีวิต20 ปียังไม่เคยเจอเหรียญนี้เลย
ครับผม
เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่อาจจะผ่านมือสายตรงบ่อย
เออ
เพราะถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยม
ครับ
แต่สำหรับเหรียญนี้ต้องบอกว่า limited จริงๆ
ครับ
สายตรงหลายๆคนยังไม่เคยเจอเลยนะ อันนี้คือเหรียญเจริญพรล่างนะฮะ
เนื้อ
แต่เป็นเนื้ออาปาก้า ตามประวัติการสร้างระบุไว้แค่3เหรียญเอาไว้แจกศูนย์จองก็25 ศตวรรษเนื้อเงิน
โอ้โห
โอ้โหมึงส่งไงวะเนี่ย
จำนวนสร้างกี่เหรียญนะ
จำนวนสร้าง200 เหรียญ
อยู่กับต้นสุวรรณกรกี่เหรียญนะ
4 เหรียญ
ไม่ใช่พระถูกนะ พระแพงนะหลักล้านนะ
ล้านหก ล้านหก
หลักล้านนะ
นี่25 ศตวรรษเดี๋ยวคัดดู มีอยู่4 เหรียญ
อ่ะครับดู
โอ้โหอันนี้อีกพลาดได้ไงวะเนี่ยผมเพิ่มรุ่นแรกนี่อยู่ในถาดไลท์ด้วยนี่นี่ต้องส่ง
รวมนะ
เนี่ยนี่ส่งถูโต๊ะเลยพี่อันนี้2 ล้าน อันนี้ตีไป4 ล้านแล้ว 450,000 2.2 ล้านแล้วกันอ่ะ ลาตีไป2 ล้าน 550,000 ตอน9มันก็ตีขายแล้วเหรอ4 ล้าน
4 ล้าน
มูลค่าพระที่จะจัดไปส่งประกวดเนี่ยตัวเลขรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
430,000
ฮะ ชิบหายแล้วกูองค์เดียวยังไม่ได้เลยกู
พูดเล่นนะ อ่ะนี่เลย
นี่คือมูลค่าที่ นำพระไปส่งประกวดในงานนี้นะครับนะโอเค40 กว่าล้านวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะเอาพระชุดนี้ไปประกวดกันแล้วรางวัลจะออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนะฮะ
ครับผม
กับงานประกวดพระเครื่องสุดยิ่งใหญ่นะฮะหนึ่งงานของประเทศไทยเลยถือเป็นงานสำคัญนะฮะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจัดนะพระมาส่งประกวดอย่างสมศักดิ์ศรีเลย
ครับผม
มูลค่าร่วม40 ล้านวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ว่าเวลามางานประกวดแล้วเนี่ยมีขั้นตอนการส่งพระแบบไหนบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายเอารายละเอียดทุกขั้นตอนพาไปดูทุก
ครับผม
step ว่าในการประกวดพระมี องค์ประกอบของการส่งพระประกวดแบบไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ไปดูในงานครับไปลุยครับ
ครับผม
step แรกของงานประกวดนะครับพอเราถึงงานประกวดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการจุดขายบัตรนะฮะนี่นะสำหรับบัตรงานประกวดก็จะมีราคาอยู่ที่ใบละ 400 บาทนะ
ครับผม 400 บาทครับผม
เดี๋ยววันนี้เราก็จะซื้อกันอยู่ที่ประมาณสัก
50 ใบ
50 ใบก่อนนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะ
ครับ50 ใบครับ
step แรกก็รับมาแล้วนะฮะสำหรับบัตรแล้วเดี๋ยวในจังหวะถัดไปก็คือเดี๋ยวเราไปรับกล่องนะครับเพื่อนำไปใส่พระในการส่งประกวดนะเพราะว่าในการส่งพระจะมีองค์ประกอบหมด2อย่างคือ1มีตั๋วนะฮะแล้ว2ก็มีกล่องนะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวรับกล่องกัน ตอนนี้เราก็ได้รับทั้งบัตรแล้วก็ได้รับทั้งกล่องนะฮะเรียบร้อยแล้วตั๋วนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดแบ่งออกเป็นทั้งหมด3 ส่วนนะพี่ออสอธิบายหน่อย
ครับผม ทั้งกล่องที่ใส่ 3 ส่วน เฉพาะรายการนี้แล้วกันนะครับเพราะ
ให้พี่ออสอธิบายหน่อย
ว่าทางงานสามพรานเนี่ยปกติจะมีแค่2ส่วนเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน
ครับ
นะครับแต่งานนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่นะครับเขามีเลยชิงโชครางวัลนะครับ3ส่วนนี้ก็อันนี้ทางกรรมการคงเก็บไว้ส่วนนี้เราเก็บไว้
ครับ โอเค ครับ
นะครับเพื่อรอรับพระนะครับเลขรหัสต้องตรงกันนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยนะครับโต๊ะที่นะครับก็คือโต๊ะรายการประกวดนะ
เดี๋ยวนิดนึงคือเวลาที่มางานประกวดเนี่ยสิ่งที่ต้องมีด้วยคือสมุดคู่มือแบบนี้ทุกงานจะมี
ยกตัวอย่างเลย ครับ แจกให้
สมุดคู่มือแบบนี้ให้นะครับซึ่งในคู่มือเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่ามีสารบัญ
ครับ ครับผม
ของแต่ละรายการไล่ออกมาให้นะครับนี่หนังสือเขาจะเป็นหนังสือหนาๆมีรายละเอียดแบบนี้นะ
ครับ ครับครับ ครับ
ยกตัวอย่างเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูหนึ่งรายการก็คือนี่เลยสมเด็จบางขุนพรหม
รายการใหญ่เลยไฮไลท์ของเราเลย
เอารายการใหญ่เลยนะ
โอเค
นี่สมเด็จบางขุนพรหมนะเราก็ไปดูก่อนว่าสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยอยู่ในรายการยังไงนะอย่างอันเนี้ย
ได้ครับ รายการโต๊ะชื่อเบญจภาคีแล้วกันเป็นเบญจภาคียอดนิยม
แบบนี้แล้วกันนะเป็นโต๊ะเบญจภาคีนะเราก็ดูก่อนว่าของเราเนี่ยอยู่ในโต๊ะไหน
ครับผม
นะครับก็เขียนเลขโต๊ะลงไป
โลกโต๊ะโลกครับครับผมคราวนี้ไปเป็นรายการที่รายการที่อะไรครับ
รายการที่อย่างของผมเนี่ยเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ
ครับผมอยู่รายการไหน
ฐานแซมก็จะอยู่ที่รายการที่ 109
ก็ใส่เลข 109นะครับ
นี่เดี๋ยวเราก็เขียน 109 ลงไปนะครับ
109ครับผม ชื่อพระ
ชื่อพระก็เป็นสมเด็จบางขุนพรหม
ก็เขียนตามนี้เลยนะฮะตามนี้ปุ๊บ
ครับ ตามรายการเลย
แล้วก็เจ้าของพระก็คือเราจะใส่ชื่ออะไรก็ได้อย่างเราเนี่ยก็ใช้เป็นชื่อพระเครื่องสุวรรณกร
ฐานแซม ผมบอกทริคนิดนึงอย่างผมงวดนี้มันส่งเยอะ
ครับ
นะครับผมส่งเนี่ยวันนี้เรานำพระมาอย่างที่บอกนะมูลค่าร่วม
โอ้
40 ล้าน
เกือบ
วันนี้
100รายการ
เกือบ100 รายการ
เกือบ 100รายการครับ
นะเพราะนั้นทำตายางเลย
อ่า
ง่ายสุดนะฮะนี่ปั๊มออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ครับผม
นะครับก็จะประหยัดเวลาในการเขียนชื่อเจ้าของพระแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับ
เบอร์โทรครับ คราวนี้เจ้าของพระเนี่ยเบอร์โทรนี่สำคัญนะต้องกรอกนะเพราะเวลาเผื่อตามหาเจ้าของได้
ครับ
เผื่อติดขัดปัญหาอะไรตามเจ้าของได้
ครับ
อันนี้ก็เขียนให้ตรงกันนะครับรายการนี้พิเศษหน่อยนะครับก็เพื่อลุ้นชิงโชคก็ใส่โต๊ะรายการชื่อเบอร์โทร
ครับ
นะครับแล้วก็นำเขียนเสร็จเดี๋ยวตามขั้นตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับ
ไปงั้นเริ่มเขียนกันเลยไป
เริ่มเขียนเลย
นะครับอันนี้ก็สมเด็จพระขุนพรหมอย่างที่เราบอกนะครับพิมพ์ฐานแซมก็เข้าโต๊ะที่2นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นรายการที่
รายการที่ 109
109นะฮะนะ 109ชื่อพระก็เป็น
ครับผม ชื่อพระ พระเครื่องพระสมเด็จฮะ บางขุนพรหม พิมพ์ฐานแซมกรุงเทพ แค่นี้เองครับ
นะนี่เราก็เขียนเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เขียนเรียบร้อยนะมีเบอร์โต๊ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็รายการที่นะฮะแล้วก็ชื่อพระเครื่องนะครับรายการนี้นะครับ
โต๊ะ รายการ ครับผม ครับ
ที่สำคัญนะครับส่วนนี้เนี่ยนะครับส่วนที่1นะครับเดี๋ยวเราจะแนบพร้อมกล่องพระเนี่ยนะครับเราจะแนบพร้อมกล่องพระอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวพอกรรมการรับเข้าไปเสร็จนะครับ ก็กรรมการก็จะเป็นการเซ็นนะ
ครับใช่นายทะเบียนเป็นคนเซ็นครับ
รับตรงนี้ให้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพอรับพระมาแล้วตะกี้ผมบอกแล้วตั๋วเราเขียนเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกล่องใบนี้นะครับนำพระเครื่องนะครับนี่ต้องวางดีๆนิดนึงนะ
พระเครื่องเนี่ยนะครับที่นำส่งประกวดนะครับต้องไม่เลี่ยมกรอบไม่เลี่ยมพลาสติกใดๆทั้งสิ้นนะครับปราศจากถุงพลาสติกด้วยนะฮะต้องใส่พระไปอย่างนี้เลย
อย่างวันนี้เราก็นำออกจากตลับเพชรต้องถือดีๆ
ครับผมครับ ครับ
ล่วงไปนี่กรี๊ดเลย <laughs> นำใส่กล่องแบบนี้นะครับนี่แล้วก็แพ็คเอาไว้แบบนี้นะครับนี่นะนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่
ครับผม ครับ
เราแพ็ค เตรียมเอาไว้
ครับผม
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะแพ็คใส่กล่องแบบนี้เอาไว้ทุกรายการต้องแกะซองแกะพลาสติกออกให้หมดนะ
ครับผมครับ
แล้วก็แนบนะครับ ไปพร้อมกับใบเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการส่งกันอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้รีบเขียนก่อนจะไม่ทันละ
ครับ มา ดู ครับผมครับ
พระเยอะจัด
หัวช่ำ
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าเขียนกันมือหงิกนะฮะนี่ก็ได้ไปส่วนหนึ่งละเดี๋ยวต้องรีบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะเนี่ยจริงๆเขาจะปิดรับกันช่วง
บ่ายสอง
บ่าย 2 โมงต้องรีบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปไล่เดินส่งทีละโต๊ะด้วยนะเดี๋ยวขั้นตอนสเต็ปเป็นยังไงก็ เดี๋ยวรอไปดูกันอีกทีแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรีบแล้วนะฮะเพราะว่านี่ก็เป็นเวลา
เวลาใกล้เคียงแล้วนะ
บ่ายโมงแล้วนะจะบ่ายครึ่งนะฮะเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไป ส่งพระกันนะวันนี้ตั้งร่วมร้อยรายการ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ครับมาดู
ไล่ตามโต๊ะไปเลยนะไป ตอนนี้เองก็เดี๋ยวก็ต้องส่งพระนะครับนี่ก็เอาพระชุดแรกเข้าโต๊ะก่อนนะโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะเบญจภาคีนะครับนะก็จะประกอบไปด้วยพวกพระที่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีทั้งหมดของประเทศไทยนะเราก็ต้องส่งนะครับกล่องพระนะครับพร้อมกับตั๋ว เข้าไปที่โต๊ะนะพร้อมกันนะก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเวลากรรมการรับพระเขาทำยังไงนะ เป็นโต๊ะเบอร์7นะครับนี่ก็เป็นเหรียญโต๊ะคณาจารย์ยอดนิยมนะวันนี้ก็มีทั้งหมด 13 รายการนะนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญ
ฮัลโหลพี่
คณาจารย์ยอดนิยมแล้วก็เหรียญพระพุทธยอดนิยมนะนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเหรียญไม่แท้เนี่ยนะครับ
อยู่โต๊ะ 7ฮะโต๊ะ 7 เฮ้ย
เขาก็จะในขั้นตอนเนี้ยก็จะเป็นขั้นตอนการรับพระนะครับถ้าเหรียญตรงนี้ไม่แท้เนี่ยกรรมการก็จะไม่ตีรับเข้าโต๊ะไปนะครับแต่ถ้าเหรียญแท้เนี่ยก็จะตีรับเข้าโต๊ะพร้อมตั๋วไปนะครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำหรับคนที่อยากเช็คพระเนี่ยจริงๆก็สามารถส่งเข้างานประกวดได้ด้วยนะครับ
นิยม
โต๊ะนี้ต้องกระซิบโต๊ะพระเก่าอีกหนึ่งโต๊ะคือพระปิดตายอดนิยมนะเบอร์9นะนะ
สอแสงแก้ว
สวัสดีครับพี่วันสวัสดีครับ
ใบอะ
เต้เมืองชน
ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง
ครับผม
เกือบ10 นาทีแล้ว
ครับ
ต้องเรียกว่าโอ้โหตะกี้หัวปั่นเลยพี่
โอ้ คิดว่าตอนเรื่องตรงนะเวลาไม่น่าจะเหลือนะ
นึกว่าจะแบบ
อาจจะมีเหลือนิดหน่อย
น่าจะเหลือแบบหลวมๆนะโต๊ะสุดท้ายตะกี้เราส่งคือโต๊ะ
52
52เป็นโต๊ะไล่ขิงนะครับก็ส่งปุ๊บเนี่ยกรรมการเป่าปิ๊ดแล้วนะสัญญาณเป่าปิ๊ดหรือว่าเป่านกหวีดก็คือ
ปุ๊บเป่า นกปีเลยหมดเวลา ครับผม
สัญญาณสิ้นสุดของการขายตั๋ว
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เราจัดส่งพระทั้งหมดกี่รายการนะพี่ออสครับตะกี้
วันนี้82รายการครับ
วันนี้82รายการซึ่งจริงๆมีรายการเมื่อวานด้วย
อีก11รายการ
เมื่อวานอีก11รายการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะครับรวมแล้ว
ครับผม โอ้เกือบ 100รายการ93รายการครับ
93รายการสำหรับอาทิตย์นี้กับพระมูลค่าที่ประมาณ40กว่าล้านระหว่างช่วงนี้เองก็ต้องรอจนถึงราวๆสักมาช่วง5 โมง 4-5 โมงเย็นนะครับ
4-5 โมงเย็นแล้วกัน
นะก็จะเป็นช่วงของการประกาศผลนะครับก็สามารถไปรับพระได้เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่พิเศษของงาน
ครับผม ครับผม ครับผม
นิตยสารพระจันทร์งานนี้งานสำคัญแล้วก็จะมีการส่งตั๋วท้ายบัตรชิงโชคด้วยนะ
ครับครับ ที่บอกไว้ในตอนแรกเป็นคือส่วนที่3เฉพาะงานนี้เนี่ยเขาจะมีส่งชิงโชคอย่างนี้นะครับครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งชิงโชคกัน
อ่ะเดี๋ยวมาหยอดกัน
นะครับ
มา หยอด3ตู้เลย
ครบขั้นตอนแล้วนะครับเดี๋ยวสุดท้ายก็รอลุ้นกันว่าวันนี้93รายการเราวันนี้จะติด
มีเท่า
รางวัลทั้งหมดกี่รายการ
ก็ตอนนี้มีเวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าให้เราพักแล้วกันนะ
ก็เดี๋ยวขอพักก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้หัวปั่นตั้งแต่เช้านะครับเมื่อกี้เขียนรายการพระเยอะมากนะเกือบ100รายการเดี๋ยวรอลุ้นตอนเย็น40กว่าล้านงานนี้ โอ้โหวันนี้มาพร้อมดวงนะเมื่อกี้จับตั๋ว 5,000 ขึ้นมาขึ้นชื่อแล้วพระเครื่องสุวรรณกร โอ้โหวันนี้มาพร้อมดวงมาพร้อมดวงเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอดูกัน วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ต้องเรียกว่าเป็นแม่งานเลยนะครับของงานสัมภารซึ่งเป็นงานประกวดพระเครื่องยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะฮะวันนี้กับเฮียหมึกท่าพระจันทร์นะครับสวัสดีนะครับเฮียครับ
สวัสดี
วันนี้
ผมได้รับเกียรติจากต้นมากกว่าขอบคุณมากครับ
โอ้โหไม่เลยครับเฮียครับ ก็ขอสอบถามนิดนึงครับเฮียวันนี้งานโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับเฮียครับ
ก็โดยรวมผมก็เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ
สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยก็ร่วมสนับสนุนนะครับแล้วก็ชมรมพระเครื่อง
ครับ อ๋อครับ
ทุก จังหวัดทั่วประเทศนะครับแล้วก็คณะกรรมการรับและตัดสินพระทั่วประเทศก็ร่วมงานให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ
คนนักนิยมสะสมพระก็ส่งพระกัน
ครับ ครับ
พอสมควรเป็นที่พอใจ
วันนี้ต้องบอกว่าพระเครื่องสุวรรณกรโชคดีนะฮะได้รับเงินรางวัลในการจับฉลากของ
ครับ
นิตยสารท่าพระจันทร์เป็นจำนวน 5,000 บาทด้วย
ครับ
แต่ก็ตอนนี้เฮียหมึกมีโครงการผมได้ยินว่ามีโครงการในการสร้างโรงพยาบาลครับเฮีย
ผมนำเงินรายได้ทั้งหมดที่การจัดงานประกวดนะครั้งนี้ครั้งที่ 6นำไป
ครับ ครับ
สร้างตึก อาคารรัตนไตรที่โรงพยาบาลบางปะม้านะครับทำเป็นตึกแบบ
โอ้โห
ศูนย์ฟอกไต
ครับโอ้โห
อย่างน้อย30 เตียงครับประมาณนั้น
โอ้โหสุดยอดครับอนุโมทนาบุญด้วยเลยครับ
ก็ดี โอ้ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากมาก
ก็ต้องบอกว่าวันนี้พระเครื่องสุวรรณกรจริงๆก็ส่งพระประมาณ100 รายการนะก็จำนวนประมาณสัก
อ๋อ
40,000 แล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็วันนี้โชคดีได้รางวัลอีก 5,000 เดี๋ยวผมขออนุญาตร่วมบุญกับเฮียครับนะ
โอ้ โอ้
อันนี้ 5,000 มอบคืนแล้วก็อีก 10,000 บาท
ขอบคุณมากๆเลย เอ้ยอย่าโอ้
นะเป็น 15,000 บาทครับเฮีย
ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆแล้วในความรู้สึกผมนะ
ครับ
ต้นสุวรรณกรและทีมงานเนี่ย
ครับ
เป็นเซียนพระหรือว่าสงพระรุ่นใหม่ที่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีความเป็นมาตรฐานสูง
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
นะครับมีความซื่อสัตย์แล้วก็คัดสรรพระที่ดีให้กับลูกค้าหรือว่าลูกเพจอะไรเงี้ยผมในนามของ
ครับ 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 โอ้ครับ ครับ
ผมเองหมึกท่าพระจันทร์แล้วก็นิตยสารพระจันทร์นะขอขอบคุณต้นนะครับและทีมงานนะครับแล้วก็
ครับ ครับ โอ้โหครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชื่อมั่นว่าศักยภาพด้วยต้นด้วยความมาตรฐานเนี่ยก็จะนำพาให้กับลูกค้านะครับได้สะสมพระที่ดีต่อไป
ครับ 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 ครับ
ในอนาคตแล้วก็เป็นพระมาตรฐานเผลอๆอาจจะโล่รวมอะไรก็ว่าไปขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับเฮียครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับครับร่วมบุญกันครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณนะครับอนุโมทนาตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญของงานประกวดแล้วนะฮะถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการขั้นตอนการรับพระกลับนะเราก็จะมีหางตั๋วที่เหลืออยู่แบบนี้นะเดี๋ยวก็จะมาทยอยรับพระกลับกันแล้วก็ไปรอลุ้นกันนะว่าวันนี้พระเราจะติดรางวัลสักกี่องค์ไปเดี๋ยวรอลุยกันครับ เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมให้ฟังนะว่าวันนี้ในการส่งพระประกวดของเรานั้นผลงานออกมาเป็นไงวันนี้โดยรวมนะครับเราส่งทั้งหมด 95 รายการนะครับ
ครับผม
พระเครื่องทั้งหมด 95 รายการแบ่งออกเป็นรางวัลที่1เนี่ย12 รายการนะครับแล้วก็ที่2เนี่ยรองแชมป์นะโอ้เสียดายมากๆนะ29 รายการเลยนะสำหรับพระรองแชมป์นะแล้วก็สำหรับรางวัลที่3นะฮะก็จำนวน15
9 รายการ
รายการ
ครับผม
แล้วก็รางวัลที่4จำนวน12 รายการนะฮะแล้วก็มีรางวัลชมเชยอีก1รายการและที่ไม่ติดรางวัลทั้งหมดกี่รายการนะพี่ออส
26 รายการครับผม
26 รายการนะครับก็รวมเป็นทั้งหมด95 รายการวันนี้
ผมถามหน่อยรู้สึกไงครับวันนี้
ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
โอเคเลย
ก็มีทั้งที่เขาเรียกว่าเกินคาดนะครับมีทั้งที่
น้อยใจหน่อยน้อยใจนิดๆ
มีน้อยใจนิดๆ
<laughs> น้อยใจเรียกผิดหวังเดี๋ยวมันดูเกินไปน้อยใจนิดๆน้อยใจนิดๆ
เดี๋ยวมีรายการผิดหวังเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราเคารพการตัดสิน
ใช่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะใช่ไหมเรายอมรับนะครับในการตัดสินทั้งหมดนะครับ
คณะกรรมการนะ ใช่
ครับผม
เราน้อมรับนะครับในทุกผลการตัดสินก็ถือว่านี้เป็นงานที่ต้องบอกว่าพระคู่แข่งวันนี้เยอะมากๆนะครับพระคู่แข่งเยอะมากๆจริงๆนะหลายๆรายการยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นะฮะ
ดีนะครับ
รายการหนึ่งที่หมายมั่นปั้นมือคิดว่าได้แน่ๆนะครับ
ครับผม
ก็คือนี่เลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นรายการนี้นะฮะพิมพ์ปั้นนะ นะครับ วัดเครือวังองค์นี้ผมก็มั่นใจผมสวย
สวยมาก แต่สุดท้ายไปรับกรรมการกระซิบว่าไงครับ
มีส่งทั้งหมด50 องค์
50 องค์ต้องยอมรับเลยนะ พระนี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะฮะเอาเป็นว่าพระไม่ได้หาง่ายๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็น้อมรับนะมีอะไรที่เล็งๆไว้อีกไหมครับ
ใช่ ได้นิดเดียว รายการที่แอบน้อยใจไปนิดนึงก็อันนี้ผิดหวังนิดนึงนะครับตรงที่ว่าเมื่อกี้เราเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของทีมงานเองนะฮะเรา
อ๋อ กุมขมับเลยนะองค์นี้นี่
องค์นี้หมายมั่นปั้นมือเพราะงวดที่แล้วส่งก็ติดรางวัล
ครับผม
นะครับแล้วก็มั่นใจว่ายังไงเนี่ยคิดว่าติดในระดับ top three แน่นอน
ครับผม
นะครับ1 2 3นี่มีโอกาสติดแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นพระมูลค่าหลายล้านด้วย
ครับผม
ไปเขียนรายการผิด
ครับ
เป็นเหรียญเจริญพรล่างไปส่งโต๊ะเจริญพรบนนะฮะรายการนี้ก็เลยหลุดเลยแล้วสำหรับเหรียญนี้พิเศษตรงไหนนี่คือเหรียญเนื้ออาปาก้าพี่น้อง
อื
จำนวนการสร้างระบุไว้แค่3เหรียญนะ
ม ครับผม
เสียดายมากเหรียญนี้งวดที่แล้วติดรางวัลที่2มา
เอาแล้วเอา ที่ประทับใจเลยรู้สึกว่าขอสัก3รายการแล้วกัน
นี่ฮะประทับใจเลยนี่ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้เลยนะฮะผมมั่นใจว่าเป็นหนึ่งในเหรียญของพี่ที่สวยเลยนะ
อะไรฮะ โอ้โห
แต่ว่างวดที่แล้วต้องยอมจริงๆนะ
กลับ คว้าแชมป์จนได้
โอ้โหนี่ก็เหรียญงวดนี้กลับมาคว้าแชมป์จนได้นะก็คือเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดปี 2500แล้วก็
ที่ของเราแล้ว เรามากินสนามใหญ่อะง่ายๆนะเข้าข้างตัวเองนิดนึง
แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะฮะ กะลาหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทองนะเครื่องรางเขาบอกว่าเล่นยากแต่บอกแล้วถ้าคุณเล่นอะไรที่มันเป็นมาตรฐานมันไม่มีอะไรยากนะ
ผมเลือกให้1รายการได้ไหมของคุณต้นสุวรรณกร
ได้เลยครับพี่ออส ได้เลยครับเลือกได้ โอ้โหนี่เลย
เลือกเลยนะองค์นี้นะ เลือกให้เลยไม่รู้ถูกใจเปล่าเดี๋ยวกัน
โอเค ได้ฮะนี่ก็คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะฮะ
โอ้โหพิมพ์ฐานแซม
นะฮะ
วันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะสมเด็จไอ้โต๊ะเบญจภาคีถือว่าโต๊ะสุดท้ายที่สุดนะเพราะว่ามีการส่งเข้าประกวดเยอะมาก
เยอะมาก ใช่ ภาพรวมถือว่า ประสบความสำเร็จในการส่งประกวดนะแล้วก็ครับ
โอ้อ่ะถ้าตีกลมๆไป100 องค์ก็ได้นะก็ขาดหายไป20 องค์ก็70%อ่ะอย่างที่คุณต้นพูดถูกนะ
นะครับ ใช่ฮะ
ครับถือว่าโอเค
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครับวันนี้กับพระที่เรานำพระมูลค่าสูงมากๆจำนวนราวๆ40 ล้านนะฮะนำมาประกวดเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยพระในเนี้ยส่วนหนึ่งก็เป็นพระที่เราเตรียมเอาไว้ไลฟ์จริงๆหลายๆองค์เนี่ยอยู่ในถาดที่เราไลฟ์สดนะ
ครับผม
หยิบออกมาเนี่ยไม่ใช่เป็นพระสะสมผมอย่าง
ครับผมครับ
เดียวนะ เราแค่ต้องการจะนำมาให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้เห็น
ครับ
กับสิ่งที่เราพูดเสมอในการไลฟ์สดนะครับว่าเราเป็นเพจที่คัดพระคุณภาพคัดพระสวยคัดสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าได้ชมมาให้ลูกค้าได้ประมูลนะ
ครับผม ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่การันตีเราแล้วคุณภาพการทำงานของเราแล้วว่าพระแทบจะทุกรายการเลยอย่างน้อย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยติดรางวัลเกือบทั้งหมดนะครับนะก็ถือว่าน่าจะสามารถการันตีความเป็นมาตรฐานการเล่นพระของเพจพระเครื่องสุวรรณกรได้นะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ก็วันนี้ในท้ายที่สุดแล้วตัวผมเองก็ต้องกราบขอบคุณคณะกรรมการนะครับผู้ตัดสินนะครับรายการพระเครื่องทุกๆโต๊ะเลยนะครับคณาจารย์ทุกๆโต๊ะเลยที่ให้เกียรตินะครับสละเวลาแล้วเป็นคณะกรรมการนะการที่เป็นคณะกรรมการนี่ถือว่าสละเวลามาเลยนะผมบอกให้นะแล้วก็ถือว่าได้รับผลตัดสินที่โอเคมากๆเลยนะโอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่า
ครับผมครับ ครับผม ใช่ครับใช่ฮะ ครับผม
mission นี้ complete นะ แล้วเดี๋ยว mission หน้าเราจะไปถ่ายอะไรนะครับหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับเครื่องสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะใต้คอมเมนต์เลยเอาว่าผมเป็นคนที่อ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วฝากติดตามด้วยทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์ของเพจพระเครื่องสุวรรณกรนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
TikTok
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น YouTube
YouTube
ไม่ว่าจะเป็น Facebook
ครับผม
นะครับหรือแม้กระทั่งเรามี LINE Official ด้วยฝาก add กันไว้ด้วยนะตรงนี้นะแล้วเดี๋ยว
ครับผม
EP หน้า mission หน้าไปทำอะไรที่ไหนรอติดตามรับชมนะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ